ริวจังนับลูกนับ
1 2 3 4 5
โอเคแล้วเลขอยู่ไหนโอเคประกบเลยถูกต้องเอาดันมาไว้ตรงนี้ เยี่ยมคู่กันไว้โอเคหยิบตัวต่อไป นับค่อยๆนับนะ
1 2 3
เยี่ยมหยิบแล้วมาประกบเอาไว้ข้างๆลูกไว้ข้างๆเก่งมากครับ หยิบอันต่อไป
1
โอเค good boy อ้าวดันมาไว้ข้างๆลูกโอเค หยิบอันต่อไป ค่อยๆนับนะแถวบนก่อนวางไว้กับพื้นนับลูก
1 2 3 4
อยู่ไหนเยี่ยม โอเค good boy ดันไปดันไปไว้ข้างๆนะ โอเค นับ
1 2
good boy ดันไปข้างๆลูกไว้ข้างๆถูกต้องไหม ถูกต้อง